โอ้ skin อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้ ไม่มีตังค์ซื้อเว้ย เอาจริงไหมคือความรู้สึกอยากเล่นผมหายไปหมดตั้งแต่ตอนโหลดเกมแล้วอะเราต้องทำอะไรต่อไม่แน่ใจเหมือนกันเหมือนตัวเกมจะปล่อยให้เราทำตามอิสระของเราแล้วนะครับโอ้โหพอเปิด map เข้ามาที่มันอะไรกันเนี่ยถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาโจมตีป้อมตรงนี้กันก่อนเพราะงั้นอู้ตอนนี้เรามาอยู่ในโซนภูเขาที่ผมไม่เคยมาก่อนเลยเฮ้ยฝนตกเหรอเฮ้ยฝนตกครั้งแรกเจอฝนครั้งแรกใน Minecraft Legends ครับอ้าพุงน้องหมาไปด้วยกันนี่แหละเฮ้ยแล้วเราได้ boost กระโดดสูงมาจากไหนไม่รู้ได้จากไหนเหมือนกันเฮ้ยเอ้ยแต่ตรงนี้มันมีกล่องอะไรด้วยเอาว่ากล่องสมบัติพิเศษปะเราบุกกันเลย let's go โจมตีป้อมให้หมดตรงนี้มันเหมือนจะมีแต่มอนอะไรก็ไม่รู้ด้วยเฮ้ยอย่าทำร้ายน้องหมาอย่าทำอะไรน้องหมาเนี่ยฮะที่นี่มันขังหมูว่ะมันไม่ได้ขัง villager เอาเรื่องว่ะเออถ้าไม่ขัง villager เราก็จะช่วยเหมือน golem เราจะไม่มีเลยนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราทำการต้องเอา golem มาเพิ่มใช่ไหมไม่ได้เล่นแค่ไม่กี่วันก็ลืมไปอีกแล้วอีกรอบเรียกมาเลยเจ้า golem ตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัวที่ทำไมมันเรียกได้แค่ตัวเดียวอะอันนี้ผมงงเองหรือว่ายังไงทำลายไปนะทำลายไปให้หมดเลยเดี๋ยวช่วยน้องหมูก่อนเดี๋ยวน้องหมูกลายพันธุ์เนาะไม่ดีเร็วๆขยันทำงานกันหน่อยที่สุดท้ายแล้วมันตุ้มแล้วเนี่ยโอเคจัดการเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วโอ้จัดการกันเรียบร้อยงานดีมากเก่งมากเก่งมากเรามากันยี่สิบกว่าทำไมมันเหลือแค่สิบหายไปครึ่งนึงเลยอ่ะนี่ไง buff กระโดดสูงว้าวของดีเลยนี่ เฮ้ยบอสว่ะ นี่ไงมันคือบอส ภาพชัดดีเนาะอ๋อคือรอบนี้นะครับพวก piglin เนี่ยเกาะภายนอกมันจะหนามากๆคุณเห็นไหมกำแพงอ่ะโคตรหนาเลยเอาจริงไหมเกมนี้ยังเล่นไม่เป็นเลยอะเล่นมาสอง part แล้ว part นี้ part ที่สามแล้วก็ยังเล่นไม่เป็นเลยอะออกนอกลู่นอกทางแบบนี้ก็ต้องโดนสิเฮ้ยไอ้นี่มันมีเครื่องจักรอะไรติดหลังด้วยไม่รู้เอาตายไปแล้วทำไมตายง่ายเงี้ยคือผมยังไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงเสกพวก monster ไม่ได้อะทำไมผมเสก golem ได้แค่ตัวเดียววะอ๋อ ที่ผมกดเนี่ยคือผมกด recall มันต้องกด spawn อ๋อกดผิดมาตั้งนาน <laughs> แล้วก็ไปว่าเกมที่ไหนได้ผมเล่นไม่รู้เรื่องเองถ้างั้นเดี๋ยวเราไปบุกกันเลยแล้วกันเนาะเริ่มจากการเจาะกำแพงเข้าไปให้ได้ทีนี้เราไม่รู้ว่า creeper จะหาได้จากไหนเพราะงั้นเราจะใช้ golem แบบปกตินะครับไปตีกำแพงไปเลยโอ้นี่ไงมันมีป้อมรอบนอกด้วยถ้างั้นก็จัดการป้อมรอบนอกไปเลยดีมากรีบๆทุบนะเดี๋ยวเราไปทำการ spy scout รอบๆก่อนว่ามันมีตรงไหนบ้างให้เราสามารถเข้าไปบุกได้นะครับ โอ้โหโหไอ้ป้อมที่มันยิงกระสุนใหญ่ๆมาจากตรงนี้เอามาเพิ่มเลย golem เนี่ยเอามาเยอะๆทำลายสิ่งก่อสร้างโอเคอ๋อแล้วมันยิงมาอย่างไกลอ๋อหอ มาละไกลกระดาษนี้แล้ว golem แล้วแล้วโอ้โหโดนกันทั้งหมดเนี่ยแล้วดู golem ไอ้ด้านบนคุณเห็นไหมฮะโหยอูเด่นชัดหักเงินเดือนดีไหมแล้วมันมีประตูตรงไหนให้เราสามารถเข้าไปได้อะทำไมผมไม่เห็นเลยวะเหมือนจะไม่มีเนอะใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปสาขาย่อยก่อนแล้วกันเพราะว่าสาขาใหญ่ไม่รู้เข้าไปยังไงมันไม่มีประตูเข้าอ่ะมันมา cinematic อีกอันนึงเกิดอะไรขึ้น โห พิกกินปลากลัวว่ะ มันกำลังสเกลดูอะไรอ่ะ นี่เป็นสายลับเหรอ โอ้ยแล้วมาว่ะไอ้พวกนี้มันบุกโจมตี บุกโจมตีหมู่บ้านอย่าบอกนะเราต้องกลับไปที่หมู่บ้านเพื่อเพื่อไปคอยช่วยเหลือมันด้วย ทำไมเสกมาแค่กูโอ้ยอย่าบอกนะต้องไปถึงตรงนั้นอ๋อโอเค ไม่ว่ากัน เรามีเพื่อนร่วมทีมอยู่ถ้างั้นไปจัดการตรงนั้นก่อนก็ได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละมั้งไอ้พวกนี้พิกกินจากไหนพิกกินจากไหนไม่รู้แต่ดูแต่งตัวแบบพิกลพิการฮะทำอะไร โอ้ยดูดิอาวุธเต็มตัวเหรออาวุธเต็มตัวเหรอมานี่เลยเรามีพวกเยอะเดี๋ยวโดนจัดการซะให้เอออย่างน้อยไอ้พวกนี้เรายังตีได้นะครับแต่บอสตีเองไม่ได้นะไม่รู้ทำไมเหมือนกันเดินเข้ามาตรงนี้ก็ต้องมาเจอบอสตัวใหม่อีกเหรอน่าจะตัวใหญ่น่าดูเลยไหม เฮ้ย ฟังเข้าไปเป็นไงได้ยินเสียงอะไรไหม ออกมาแล้ว เอาไม่ใช่บอสนี่มีแต่พวกพิกกินธรรมดาเลยนี่ไหนกล่องได้อะไร ได้อันเลสำหรับเก็บทรัพยากรมาเพิ่มหนึ่งตัวเอ้ยมีงี้ด้วยเหรอผมว่าเราเสกโกเลมธนูเข้ามาเพิ่มหน่อยละกันเพราะว่าตอนนี้ผมแอบรู้สึกว่าเราจัดการพวกพิกกินได้ไม่เร็วพอนะครับโอเคแค่นี้แหละบุกกันเลยดีกว่าเฮ้ยมาจากไหนเนี่ย
村人たちは
spawn ตรงนี้ได้ไงโอ้เต็มเลย
今もリグリーの手を必要としてる。お願いだ。
บุกเข้าไปเลยอย่ามาเล่นกันสิไอเทพพวกนี้อ๋อเฮ้ยมันเหลือแค่สิบตัวจริงเหรอสิบตัวยังไงมองไงเป็นสิบตัวเหลือแค่สองตัวเอาเอาโอเคเอามันหนีแล้วเฮ้ยมันหนีแล้วมันหนีไปไหนประชากรในเมืองนี้น้อยจังเนาะมีแค่สี่คนเองเหรอหมู่บ้านต้องได้รับการบำรุงเพราะงั้นนี่ต้องตั้งไว้ตรงนี้โอเคไอ้พวกนี้กำลังได้รับการบำรุงอยู่นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็น่าจะดีขึ้นนี่เปอร์เซ็นต์เริ่มขึ้นแล้วเห็นไหมครับทำป้อมธนูไว้รอบๆเมืองหน่อยแล้วกันเนาะเพื่อความปลอดภัยเฮ้ยไอ้นี่มันมาจากไหนอีกแล้วเฮ้ยมันมาวางระเบิดตรงนี้ได้ไหม เออทำอะไรของมันโอ้ผมใช้ไม้ใช้หินหมดเลยอะคือก่อนหน้านี้มันไม่ค่อยมีเรื่องให้ได้ใช้ไงพอใช้ปุ๊บหายหมดเลยทั้งงั้นระหว่างรอเมืองบูรณะเดี๋ยวเราเอาพวกของเรานั้นไปทำการบุกโจมตีป้อมใกล้ๆนี้กันก่อนเลยละกันโอ้ยมาแล้วเว้ยจัดการมันเลยเราจะขึ้นไปได้ยังไงเราต้องทำสะพานให้มันใช่ไหมโอเครับทราบสะพานไปเลยเราต้องสร้างเยอะซะด้วยถ้างั้นจัดการตรงนี้ไปก่อนนะจัดการไปก่อนเลยไม้ไม่พอทำสะพานฮัลโหลมาพวกเราตามขึ้นมาทำสะพานให้เรียบร้อยแล้วแล้วอยู่ตรงนี้กันนะเข้าใจไหมอยู่ตรงนี้เราก็โจมตีป้อมกันไปแล้วก็เรามาเสกเพิ่มหน่อยละกันเนาะเออพอไม่น่าจะพอดูจะตายกันไปซะเยอะเลยกำลังเสริมมาแล้วดีมากจัดการกันเลยทีนี้เหลืออะไรอีกเนี่ยสะพานตรงนี้ขึ้นไปเลยอีกนิดเดียวเท่านั้นรีบๆจัดการไอ้ตัวด้านหลังมันอู้ทำอะไรกันเรียบร้อยโอเคไอ้พวกนี้กลับหมู่บ้านกันได้ละกลับไปเลยไปไหนก็ไปแล้วหมู่บ้านที่ซ้อมอยู่เป็นไงบ้างนี่ไง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลืออะไรอะอ๋อเหลือตรงนี้ใช่ไหมมันโดนโจมตีจาก <laughs> โอ้โหมาตีอะไรอยู่ด้านหลังนี่ก็ว่าทำไม สองเปอร์เซ็นต์ มันไม่เต็มร้อยสักทีเออมาตีต่ออะไรตรงนี้ โอ้ยแล้วมันถึกด้วยนะ เรียบร้อยดีมาก อันนี้มันจะเป็นป้อมนอกอาณาเขตนะครับ ก็คือมันจะไม่ได้โหดอะไรมาก เพราะงั้นสถานีต่อไปคือการไปโจมตีภายในเขต เฮ้ย มันโดบ ไอ้พวกนี้มันโดบอะไรอ่ะ ไอ้พวกนี้มันเสพยา มันเสพควัน อ้าว แล้วมันจะ ไอ้พวกนี้มันมาจากไหนเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันเป็นป้อมเนี่ย รีบๆจัดการตรงนี้เลย รอบนี้เดี๋ยวผมเอา healer ไปด้วย เอาไปสามตัวพอนะครับ เซตกำลังเสริม สิบหก ตัว เดี๋ยวอันดับแรกสะพานไปตรงนู้นกันก่อน แล้วไอ้ตรงนี้มันเป็นดอกเห็ดอะไรไม่รู้ ต่อไปสะพานมาตรงนี้ต่อ ทำไมมันถึงสร้างบ้านอยู่อยู่สูงกันจังวะ รีบจัดการเลย แล้วไอ้โกเลมตรงนี้มันมาทำอะไรเนี่ย นี่มารวมฝูงกับเพื่อนเนี่ย ตีให้ตกไปเลย ตกไปเลย ตกไปตายไหม อ้าว ตุยเลยเรียบร้อย เราทำสะพานข้ามไปเลยไม่ได้เหรอ ทำไมทำไม่ได้อะคือเหมือนแบบเนื้อเรื่องมันจะบอกกับเราว่าเรายังไม่พร้อมมากพอที่จะทำการบุกไอ้พวกนี้นะครับ ต้องกลับมาทีหลัง ถ้างั้นเรายอมแพ้กันก่อนก็ได้ในเมื่อมันไม่ให้เราไปโจมตีนะครับ เพราะว่าผมมองว่าเราน่าจะต้องทำการเล่นตาม quest เกมนี้ไปก่อนสักระยะหนึ่งเนาะเพื่อให้รู้วิธีการทำลายกำแพงนะครับ แล้วก็จะได้บุกเข้าไปข้างใน แต่อย่างน้อยวันนี้เราก็ได้ทำการช่วยหมู่บ้านไปหมู่บ้านหนึ่งเพิ่มเติม เอาเป็นว่าใน part หน้าเราจะมาทำการหาวิธีในการเข้าไปในกำแพงพวกนั้นให้ได้ เจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบาย
Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot.